นี่ในตำรับเป็นสุขุมแล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเขาดูแลในเรื่องของน้ำ ดูแลเรื่องของไฟดูแลในเรื่องของลมแต่น้ำไฟลมที่ดูแลนี้กลับไปดูแลในเรื่องของระบบการทำงานของไฟธาตุในร่างกายแต่ฤทธิ์ของเขาก็ยังคงสุขุมอยู่นั้นหลายคนจะกลัวว่ากินแล้วเนี่ยมันจะทำลายตับทำลายไตไหมนะครับโดยพื้นฐานของการใช้ยาลดสุขุมและโดยเฉพาะยิ่งในตำรับยาในตำรับเวลพลัสเนี่ยสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยเป็นไปในการดูแลตับโดยตรง เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำการฟื้นฟูตับเนี่ยมันไม่เหมือนกับยา ที่แผนปัจจุบันนะครับที่ไปทำหน้าที่ไปจี้ไปเคี่ยวไปเข็นให้ตับทำงานไม่ใช่ แต่เขาทำหน้าที่ก็คือใส่ปุ๋ยครับบำรุงตับทำให้ตับเนี่ยสามารถมีกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับมีพลังมากยิ่งขึ้นเมื่อตับมีกำลังมากยิ่งขึ้นตับจะทำหน้าที่ไปดูแลไตให้เป็นปกติเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของสมุนไพรที่เป็นในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายโดยผ่านองค์ความรู้โบราณเนี่ยนะครับจะไม่ทำลายตับและไม่ทำลายไตแถมยังทำให้ตับและไตทำงานดีอะไรคือเครื่องชี้วัดว่าตับและไตทำงานดีไม่ทำลายหนึ่งคือทานข้าวได้ไม่แน่นท้อง มีกำลังมากขึ้นสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับปัสสาวะใสไม่ขุ่นไม่เป็นฟองไม่มีกลิ่นเหม็นฉุนรุนแรงนะครับทั้งนั้นเราเห็นปัสสาวะใสแสดงว่าไตเราดีขึ้นเรากินข้าวได้ขับถ่ายเป็นปกติทุกวันแสดงว่าไตตับเราทำงานดีขึ้นและถ้าสองอย่างอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมกันเราหลับลึกขึ้นทุกๆวันแสดงว่าตับและไตนั้นอยู่ในจุดที่เป็นสมดุลละนั้นเราสังเกตด้วยตัวเองง่ายๆ
ในการรับประทานอย่างต่อเนื่องไม่มีพิษมีภัยแน่นอน
ครับ ไม่มีพิษมีภัยครับ
มีแต่เอาพิษออก
ใช่ครับใช่ครับเป็นการกำจัดพิษออกในทิศทางที่เหมาะสมด้วย
ครับผม